ฟ้องด้วยภาพ
ช่วงฟ้องด้วยภาพวันนี้นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นหนังเกาหลีเราพูดถึง <laughs> ตลอดทั้งชั่วโมงวันนี้ก็
อืม ซีรีส์ยาว
ซีรีส์ยาวเหมือนกันนะคะ
แล้วเราก็จะสร้างให้ยาวไม่ให้จบด้วย
อยากให้จบเร็วๆเหมือนกัน
อืม
อยากให้ปัญหาเรื่องของแมลงวันนะคะ
<laughs> ครับ
ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
อืม
ทั้งที่จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอตรอนนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ที่จังหวัดระนอง แล้วก็คาดว่าจะมีอีกหลาย
อืม
ๆ จังหวัดที่มีปัญหาทั้งฟาร์มเลี้ยงหมูฟาร์มเลี้ยงไก่นะคะแล้วก็ดูจากข่าวเนี่ยบางที
อืม อืม ครับ
พืชผักที่ตกค้างนะอย่างหอมกระเทียมที่ตกค้างในโรงงานต่างๆแล้วปล่อยทิ้งไว้เนี่ย
อืม ครับ ก็เป็นแหล่งเพาะใช่ไหม
น้ำคลำตรงนั้นเนี่ยก็จะโห
แหล่งเพาะเหมือนกัน
เป็นแมลงวันไปไข่เป็นบ่อๆเลยนะคะตรงนี้ค่ะก็คือเป็นปัญหาที่ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่เขาเดือดร้อน
กลิ่น ฮะ ครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือหน้าร้อน
ด้วย นะคะ ค่ะ
หน้าร้อนเนี่ยจะเป็นเสี่ยงมากกับการที่จะเป็นโรคต่างๆแล้วอหิวาเนี่ยโดยเฉพาะท้องเสียใช่ไหมและอหิวาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่แมลงวันนำมาด้วย
โรคต่างๆก็ตามมา ใช่ค่ะ
อ่า
แต่อีกที่หนึ่งที่เราตามกันมาตลอดนะคะคือที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะอำเภอตรอนนะคะยังมีปัญหาอยู่ไหมยังไงไปดูกันอีกครั้งไปฟังหน่อยนะคะกับผู้ร้องเรียนนะคะ
ครับ จะไปถามดู ไปดูสิฮะว่ายังมีแมลงวันอยู่ไหม ครับต้องอยู่ในมุ้งกันละเดี๋ยวนี้
ชาวบ้านที่นั่นค่ะ
ต้องไปอยู่ในกันในมุ้งเลย
ค่ะคุณรุ่งทิพย์สารเจริญนะคะคุณรุ่งทิพย์สวัสดีค่ะ
ฮะแมลงวันเยอะเหลือเกิน
ค่ะท่าน
ครับคุณลุงทิพย์ครับ
คุณรุ่งทิพย์คะ
ค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างแล้วคะตอนนี้แมลงวันลดลงไปบ้างกว่าเดิมไหมคะ
ไม่ลดเลยค่ะ
อ๋อไม่ลดเลยเหรอคะ ครั้งที่แล้วที่
เป็น
ตอนนี้
เราตามกันเนี่ยค่ะที่เราคุยกันคือทางปศุสัตว์ในอำเภอ
นายอำเภอใช่ไหมปศุสัตว์บอบตเขาไปทำอะไร
ค่ะ
ค่ะ
บ้างฮะ
เขามาดูแต่
มาดูเฉย
มาดูก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ๆครับ
มาดูในฟาร์มแล้วมาดู
มาดูเฉยๆเลยคะหรือทำมีไปฉีดยาพ่นอะไรไหมคะ
ที่บ้าน พ่นในตอนแรกอะค่ะ
อืม
ตอนแรกตอนที่ว่าเราแจ้งไปร้องเรียนไปแล้วเขาก็มาดูแล้ว เอายามาพ่นให้
ครับ
แบบ2-3 วันนะคะ
เออ
ตอนนี้ก็เงียบไปเลยหายไป
ครับ
อืม
แล้วยังไงฮะ
เนี่ยตอนนี้เขาคนแก่ยังนอนอยู่ในมุ้งอยู่เลยค่ะ
<laughs> เหรอฮะ
หมายถึงว่านอนในมุ้งนี่ต้องบรรยายให้ผู้ชมที่บางทีมาเปิดดูนะขณะนี้จะงงนะคะ
หนี แมลง
ทำยังไงฮะเอามุ้งไว้หน้า
นอนในมุ้งนี่คือว่า
เอากลางมุ้งอะค่ะกลางมุ้งไว้ใต้ถุน
บ้าน
ตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะตอนนอนใช่ไหมคะกลางคืนใช่ไหม
นะคะ ค่ะ ตอนนอนตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ
แบบรำคาญไง
อืม
รำคาญก็ต้องนั่งในมุ้งอะค่ะ
อืมประมาณได้ไหมแมลงวันมีสัก เท่าไหร่ฮะ
ประมาณตัวหรือว่าไงคะ
เออประมาณที่ว่ามันเยอะแค่ไหนฮะมัน
โอ้โห มันเยอะจริงๆนะคะมัน
เล่าให้ฟังหน่อยใช่ไหมว่าเยอะเนี่ยมันอธิบายให้ผู้ชมฟังหน่อยว่ามันเยอะเนี่ยมันแค่ไหนฮะยังไงฮะ
คะ
อันอย่างนี้คุณลุงทิพย์ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเอาเล่ากิจวัตรประจำวันที่ทุกวันนี้ต้องอยู่กับแม
นี่ทำปลา นั่งนั่งอยู่ใช่ไหมเนี่ยนั่งอยู่ก็มีแมลงวันมาเกาะที่ขาใช่ไหมฮะ
ลงวัน
คุณลุงทิพย์ครับ
มีค่ะมีค่ะ
ฮะ
เราเวลาเรานั่งพักผ่อนตอนกลางวันอะไรเงี้ยนั่งคุยกันนั่งเล่นกันเงี้ยมันตอมตลอดเลยค่ะ
ครับ เวลาทำอาหารล่ะครับ เวลาทำอาหารเป็นยังไง
ทำอาหารเราก็ลำบากอะค่ะท่าน
ครับ
เราต้องไล่เอามือข้างนึงทำแล้วข้างนึงไล่
อืมครับ ครับ
ค่ะคุณลุงทิพย์คะ
ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ค่ะคุณลุงทิพย์คะคุณลุงทิพย์ได้ยินไหมคะคุณลุงทิพย์รบกวนหรี่เสียงทีวีหน่อยนะคะ
เรา ค่ะ
เวลาคุยกันจะได้ยินเสียงกันชัดเจนฟังจากโทรศัพท์นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะอีกครั้งนะคะคุณลุงทิพย์ทุกวันนี้เนี่ยแมลงวันจากเดิมที่แจ้งเรื่องเข้ามาสักเดือนที่แล้วเนี่ยลดน้อยไปกว่าเดิมไหมคะ
ไม่ลดเลยค่ะ
ไม่ลดเลยอืม
ค่ะ เอางี้เพิ่มขึ้นไหมคะดูแล้ว
มัน
หนักกว่าเดิมยังไงมากน้อยแค่ไหนคะเนี่ย
เหมือนมันเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
มันยังเยอะอยู่อะค่ะ
ค่ะ
อืม แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แรงแรง
ต้องมาดูเหมือนกันมาดูที่บ้านนะคะ
อืม ครับ
แต่เวลานี้ไม่มีใครมาดู
ครับ อืมแล้วสงกรานต์นี่จะทำไงคะเนี่ยแมลงวันเยอะๆอย่างนี้
อืม
เล่นสงกรานต์ได้ไหมฮะ
ก็เนี่ยจะอาบน้ำคนแก่นะคะท่านอยากจะให้ท่านมาสองคนแล้วค่ะท่าน
อืม
ครับ
ค่ะ หมายถึงว่าจะแหมจะทำพิธีรดน้ำดำหัวก็ลำบาก
สงกรานต์
ค่ะค่ะจะทำพิธี
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
รดน้ำดำหัว
มี
ครับ
คนแก่ค่ะ
ตอนนี้มีใครไม่สบายเป็นอะไรเพราะว่าแมลงวันไหมคะหมายถึงว่าไปตอมอาหารอะไรพวกนี้มีไหมคะ คุณลุงทิพย์ยังได้ยินเสียงอยู่ไหมคะ
อ๋อ มีค่ะมันจะชินหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
อะไรนะคะ
ตอนนี้จะชินหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเขาเข้ามาตอมมันมาตอมแต่เราก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วยังไม่มีใครป่วยไม่สบายอะไรไปนะคะ
อ๋อก็มีบ้างค่ะเป็นแบบ
อืม
มันเหม็นนะเหม็นบางครั้งก็มีกลิ่นออกอะค่ะกลิ่นขี้ไก่ที่เขาตักเอาออกมาตาก
ค่ะ อืม บ้านข้างเคียงนะคะบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยแต่ละคนนี่เจอปัญหาเหมือนกันไหมคะ นอกจากบ้านคุณลุงทิพย์อะค่ะ
อ๋อมีค่ะเดี๋ยวจะให้คุยนะคะเดี๋ยวให้เข้าสายนะคะ จะมีข้างเคียงมีอยู่ค่ะเดี๋ยวจะให้เข้าสายกับท่านนะคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะค่ะ
อ่าค่ะ อ่าค่ะค่ะ ไม่ได้เปิด
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
ค่ะจันแรมสารเจริญค่ะ
คุณจันแรมนะคะคุณจันแรมมันเจอปัญหาแมลงวันเหมือนบ้านคุณรุ่งทิพย์หรือเปล่าคะ
ครับ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรกับแมลงวันบ้างฮะ
อ๋อ อ๋อมีมากเลยค่ะเพราะว่าที่บ้านนะติด
แมลงวันเยอะไหม
ก็ มีเป็น ติดกับฟาร์มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณจันแรมคะเดี๋ยวคุณจันแรม
แล้วไงติดกับฟาร์มแล้วไง
ฮะ
ปิดเสียงโทรศัพท์ปิดเสียงทีวีนะคะแล้วเราคุยกันทางโทรศัพท์จะได้ยินเสียงชัดเจนแล้วก็ไม่ขาดช่วงไปนะคะ
อ๋อ อ๋อที่บ้านนะคะติดกับฟาร์มเลย
แล้วยังไงครับ
ค่ะแล้วยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเดือดร้อนยังไงคะ
บ้านที่ไกลกว่านิดนึงค่ะ ก็เดือดร้อนมากก็เวลาทำกับข้าวนี่ทำไม่ได้เลยมันยิ่งกว่าแบบฝูงมิ้นอีกค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้มีคนเข้ามาช่วยดูหรือยังคะในส่วนของปศุสัตว์เองหรือว่าในอำเภอค่ะ
ก็ เขาก็มาดูเวลาเขามาดูเขาก็ว่าไม่เห็นมีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วชาวบ้านมีการคุยกันเรื่องนี้บ้างไหมฮะว่าจะทำยังไงครับ
เขาว่าอย่างนี้ค่ะ ทั้งที่มันก็เยอะ ก็คุยกันทุกวันนะคะ
ครับแล้วจะทำยังไงกัน
ที่ทางฟาร์มนี่เขาไม่ได้เคยเข้ามาหาไม่เคยเข้ามาคุยกันเลยค่ะ
จากชุมชน ครับแล้วเราไปหาเขาได้ไหมฮะ
ก็ ไปหาไปแล้วเขาไม่คุยกันก็เลยแบบก็มีเหมือนกับไม่พูดกันเลยค่ะเวลาเนี้ย
อืม ครับระหว่างกลุ่มชาวบ้านมีสักเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ค่ะ
กี่ครอบครัวฮะอยู่ที่นั่น
อะไรคะ
กลุ่มชาวบ้านมีสักกี่ครัวเรือนมีกี่คนฮะ
ที่ว่า ครอบครัวที่ว่าเดือดร้อนเรื่องแมลงวันเลยคะ
กี่พัน ครับมีสักกี่ครอบครัวครับกี่คนฮะ
ก็เดือดร้อนกันมาก
ฮะมีสักเท่าไหร่ฮะที่เดือดร้อน
หลายเลยค่ะแต่ว่าคนอื่นเขาก็กลัวทางฟาร์มเคืองอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมอืม
อ่า
ฟาร์มมีกี่ฟาร์ม
ก็ แถวนี้ก็ประมาณ7-8
สิบ
หลังคาเรือนแล้วค่ะ
เจ็ดแปดหลังคาเรือนอืม
ค่ะ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้อยากให้แก้ยังไงคะหมายถึงว่าหลังจากนี้มาฉีดก็แล้วนะคะรอบหนึ่งอาจจะ ไม่ได้ผลเพราะไปฉีดปลายทางคือมาฉีดที่บ้านใช่ไหมคะยาฆ่าเชื้อ
ก็นอกจากให้เขารื้อถอนเนี่ยค่ะ
อย่างเดียวที่ต้องการคือเอาต้นตอก่อนคือที่ฟาร์มใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฟังนะคะเมื่อกี้ทางทีมงานลุงแจ่มนะคะ
แล้วไอ้เรื่องฉีดนะตอนนี้พอมีเรื่องทีเขาก็ไม่ฉีดตอนนี้หายไปประมาณ30 วันแล้วค่ะ
ค่ะคือเมื่อสักครู่นี้นะคะทางทีมงานลุงแจ่มเนี่ยประสานไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคุณโยธินสมุทรคีรีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ทางผู้ว่าโยธินเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยว
รับทราบเรื่องแล้วนะคะแล้วก็ได้สั่งการตรงไปยังปศุสัตว์ อำเภอปศุสัตว์จังหวัดนะคะให้ลงไป แก้ปัญหาที่ฟาร์มอีกครั้งนะคะยังไงฝากบอกทางชาวบ้านนะคะ หลายๆครอบครัวที่อยู่ที่นั่นที่เดือดร้อนเรื่องแมลงวันนะคะเดี๋ยวรอไปแก้ไขจะไปน่าจะต้องไปที่ฟาร์มนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวมีปัญหายังไงก็จะ คืบหน้ายังไงก็จะแจ้งทางคุณรุ่งทิพย์และคุณจันแรมให้ฟังอีกครั้งนะคะเราจะประสานไปเป็นระยะนะคะ ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เหรอค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีปัญหาเรื่องเวลาสนทนากันเนี่ยอาจจะต้องปิดเสียงทีวีเพราะไม่งั้น
เสียงนะ
จะฟังกันคนละช่วงเวลานะคะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ว่าทั้งสองท่านดู
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยฮะ ครับ
ทีวีอยู่แล้วก็รวมทั้ง
อืม
ชาวบ้านที่อยู่ที่อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะก็หลายๆอำเภอนะคะที่เกิดปัญหาแบบนี้นะคะแมลงวัน
อืม
เจ้าปัญหาที่เข้ามารบกวนเนี่ยนะคะก็ย้ำอีกครั้งว่าล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะยุนโยธินสมุทรคีรีเนี่ยสั่งการ
ครับ อืม
อีกครั้งหนึ่งนะคะล่าสุด
ไม่รู้ได้เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้ได้เรื่องหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกครั้งเพราะว่า
เพราะว่า นายอำเภอยังไม่ได้เรื่องปศุสัตว์ก็ไม่ได้เรื่องสาธารณสุขก็ไม่ได้เรื่องอบตก็ไม่ได้เรื่อง
คือต้นตอยังไม่ได้แก้ค่ะที่ฟาร์มยังไม่ได้แก้ฟาร์มที่เป็นบ่อ
ใช่ไหมครับอืม ครับผมว่า เออ
ฟาร์มเพาะเชื้อที่เลี้ยงไก่แล้วปล่อยให้เอาขี้ไก่เนี่ยมูลไก่เนี่ยมาตากแห้งแล้วก็เลยเกิดปัญหาของแมลงวันเนี่ยนะคะ
ครับ ครับเกิดเป็นแหล่งเพาะแมลงวันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้ากันเรื่อยๆนะคะไม่หมดแล้วก็ไม่เลิกตามใช่ไหมคะลุงแจ่มคะ
เดี๋ยวจะไปตามที่ระยองระนองด้วยระนอง
ค่ะอีกพื้นที่หนึ่ง
อีกจุดหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็
แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะคือลุงแจ่มออนแอร์นะคะที่เป็นเรื่องราวนะคะความเดือดร้อนรวมทั้งเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นข้อมูลที่
จากของชาวบ้านเรื่องราวของชาวบ้าน
เรา นำมาฝากนะคะ
นะครับครับ
ใช่ค่ะถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องร้องเรียนนะคะร้อนอกร้อนใจเรื่องอะไรนะคะสามารถที่จะส่งข้อมูลมา
อืม
หลายๆช่องทางทั้งทางหนังสือพิมพ์คมชัดลึกคอลัมน์ลุงแจ่ม rawangpaiทั้งทางโซเชียลมีเดียที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาร้องเรียนสดๆสอบถามสดๆนะกับเราทั้งสองคนกับลุงแจ่มนะคะแล้วก็ดิฉันนยานะคะรวมทั้งถ้าจะมี
ครับ ครับ
ทางออกทางไหนที่จะช่วยได้เราจะทำอย่างเต็มที่นะคะหาทางออกให้ผู้ชมค่ะ
นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้
ค่ะวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ต้องลาไปครับ